สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว ageLOC Healthy Expert นะคะ หมอแอนนะคะ ซึ่งเป็นแอดมินเพจนี้นะคะ วันนี้นะคะ เย็นวันอาทิตย์นะคะ ก็จะมีเรื่องราวดีๆนะคะ มาให้ทุกคนได้ ได้รับฟังนะคะ แล้วก็นำไปใช้ปฏิบัติในการเรื่องของการดูแลสุขภาพค่ะ วันนี้แต่ละคนเป็นยังไงบ้างนะคะ ไม่ได้เจอกันก็ นะ ไม่ค่อยได้เจอกันอย่างต่อเนื่องเท่าไหร่นะคะ วันนี้ไลฟ์ที่ในห้องนอนนะคะ แสงอาจจะแบบ มืดๆไปหน่อยนะคะ อ่ะ หัวข้อในเรื่องในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นหัวข้อเรื่องของ การ วิธีนะคะ การสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายค่ะ ในในยุคนี้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ในปีนี้ สอง ปีที่ผ่านมานะคะ เราอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าสถานการณ์โรคระบาดโควิดนะคะ ซึ่ง สถานการณ์ก็ยังไม่ดีขึ้นเนาะ แล้วก็ทุกคนก็ ก็มองหาเนาะ จะทำอะไรให้เราแบบ สุขภาพแข็งแรง ให้เรามีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะ นอกจากการได้รับวัคซีนแล้วนะคะ ก็วันนี้จะมามีเคล็ดลับนะคะ เจ็ด ข้อนะคะ ที่จะมาบอกวิธีการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองค่ะ ในยิ่งในช่วงสถานการณ์นี้นะคะ อ่า ได้อะไรกันบ้างเดี๋ยวจดไว้แล้วก็นำไปปฏิบัติด้วยนะคะ อ้าว โอเค ข้อแรกนะคะ ข้อแรกสำหรับวิธีการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง นั่นก็คือการลดความเครียดค่ะ ความเครียดนะคะทำให้เราอะหลั่งสารที่เรียกว่าคอร์ติซอลค่ะ ซึ่งมันเป็นแบบสารที่เป็นสารเป็นฮอร์โมนของความเครียดค่ะ แล้วพวกสารพวกนี้มันก็จะทำให้ จะทำให้ภูมิคุ้มกันเราลดลงค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ความเครียดมันเป็นบ่อกเกิดของโรคร้ายต่างๆ โรคมะเร็งเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องลดความเครียด วิธีการลดความเครียดก็คือการหลีกเลี่ยง การเสพข่าวลบๆนะคะ การอยู่ใน ข้อมูลที่มันไม่ทำให้เราสดชื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องกลับมานะคะ หาอะไรที่เป็นบวกๆให้กับตัวเองนะคะ ข้อมูลข่าว
สารต่างๆเนี่ย ถ้าแนะนำก็คือฟังได้ อันที่มันสำคัญหลักๆนะคะ ข้อมูลที่เยอะเกินไปมันก็ทำให้จิตใจเราขุ่นมัว มีพลังลบเกิดขึ้น เราก็จะเกิดเกิดความเครียดนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่ายิ่งฮอร์โมนของความเครียดมันเพิ่มขึ้น มันก็จะไปกดภูมิคุ้มกันของร่างกายเราค่ะ ก็จะทำให้เราติดเชื้อง่าย สังเกตไหมช่วงไหนที่เรามีความเครียดเกิดขึ้นนะคะ เราก็จะป่วยง่ายเป็นหวัดง่ายเนาะ หรือว่าคนที่มีความเครียดสะสมอะค่ะ เขาก็จะมีความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งได้ด้วย อยากเพิ่มภูมินะคะ เราก็จะต้องลดความเครียดค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่สองนะคะ สำหรับวิธีการเพิ่มภูมิคุ้มกัน นั่นก็คือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอที่ดีนะคะ ก็ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงค่ะ สำหรับหมอแอน หก ชั่วโมงก็โอเคนะคะ แต่ก็ไม่ควรน้อยกว่า หก ชั่วโมงเนาะ ก็ยิ่งเรานอนหลับในช่วงที่เรานอนหลับนะคะ ร่างกายก็จะสร้างเซลล์ที่เป็นเซลล์ของภูมิคุ้มกันได้มากขึ้นนะคะ กลุ่มพวกแอนติบอดีต่างๆที่มันจะเหมือนเป็นทหารเสือที่คอยดักจับเชื้อโรคค่ะ ถ้าเรานอนหลับพักผ่อนเพียงพอเราก็จะมีภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันของร่างกายที่สูงมากขึ้นค่ะ ซึ่งมีการ ได้มีการงานวิจัยนะคะ เขาบอกว่าก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนน่ะ เขาให้กลุ่มคนกลุ่มนึงเนี่ยหลับน้อยกว่า สี่ ชั่วโมง กับอีกกลุ่มนึงเนี่ยหลับเพียงพอเกินมากกว่า หก ชั่วโมงเนาะ แล้วพอไปฉีดวัคซีนแล้วเขาวัดภูมิอะค่ะ เขาก็พบว่ากลุ่มที่นอนหลับเพียงพออะมีภูมิขึ้นมากกว่าคนที่ ได้นอนหลับไม่เพียงพอนะคะ มีภูมิสูงกว่ากลุ่มที่พักผ่อนน้อยเนี่ยถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะฉะนั้นนะคะ อย่างที่บอกว่าอยากจะภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นนะคะ เราต้องนอนหลับให้เพียงพออย่าอดนอนนะคะ แล้วก็ยิ่งคนไหนนะช่วงนี้ที่จะไปฉีดวัคซีนนะคะ หรือหลังฉีดวัคซีนนะก็แนะนำให้หลับให้เพียงพอพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ ข้อที่สองแล้วนะ ส่วนข้อที่สามที่จะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันของเรานะคะ ก็คือการดื่มน้ำค่ะ ในร่างกายของเรานะคะ มีน้ำเป็นส่วนประกอบถึง สองในสาม เลย ในทุกๆเซลล์ก็จะมีน้ำเป็นส่วนประกอบนะคะ การที่เราขาดน้ำก็จะทำให้เซลล์ต่างๆในร่างกายอะทำงานได้ไม่มีประสิทธิภาพหรือว่าประสิทธิภาพดีไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพราะฉะนั้นการที่เราดื่มน้ำค่อยๆจิบไปเรื่อยๆนะคะ ได้น้ำอย่างเพียงพอก็จะทำให้อวัยวะของเราทำงานได้อย่างประสิทธิภาพเต็มที่นะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเจ้าตัวที่เป็นแอนติบอดีตัวภูมิคุ้มกันตัวทหารเสือที่อยู่ในทหารที่อยู่ในร่างกายเราอะถ้าได้รับน้ำเพียงพอเขาก็จะทำงานได้ดีขึ้นด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยการดื่มน้ำให้เพียงพอก็คืออย่างน้อยวันละแปดแก้วนะคะต่อวัน มันก็จะช่วยทำให้เยื่อบุต่างๆมันมีความชุ่มชื้น ไม่ว่าจะเป็นเยื่อบุจมูก เยื่อบุทางเดินหายใจนะ ก็จะทำให้เราดักจับเชื้อโรคต่างๆก่อนที่จะเข้าไปในปอดเราได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมดื่มน้ำให้เพียงพอ แต่ค่อยๆดื่มไม่ใช่แบบดื่มทีละเยอะๆนะคะ ดื่มไปเรื่อยๆทั้งวันนะคะ ประมาณแปดแก้วนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ออกกำลังกายให้พอเหมาะนะคะ อันนี้หมอแอนย้ำว่าให้พอเหมาะพอเหมาะหมายความว่าเราไม่ควรจะออกกำลังกายหักโหมเกินไปนะคะ อย่างน้อยก็ ออกอย่างน้อยอาทิตย์ละสัปดาห์ละสามครั้งนะคะ ครั้งหนึ่งก็ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ แต่บางคนอาจจะออกมากกว่านี้ได้ แต่ก็คือไม่ใช่หนักหักโหมจนแบบอีกวันหนึ่งเพลียมากอะไรขนาดนั้นเนาะ ซึ่งการออกกำลังกายเรารู้อยู่แล้วว่าเขาจะหลั่งสารที่เรียกว่า เอนโดรฟินนะคะ เป็นสารแห่งความสุขค่ะ นั่นแหละก็ย้อนไปถึงข้อที่หนึ่งเลยนะ คือเราออกกำลังกายสารความสุขหลั่งเราก็จะลดความเครียดได้ด้วยนะคะ แล้วการออกกำลังกายมันก็จะกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตในร่างกายนะคะ ไอ้เจ้าตัวทหารเสือที่เป็นตัวภูมิคุ้มกันของเราอะนะคะ ตัวเม็ดเลือดขาวที่เป็นภูมิคุ้มกันของเราอะมันก็จะไหลเวียนทั่วร่างกายได้ดีขึ้นด้วยนะคะ ก็จะกระตุ้นทำให้ทำงานได้ดีขึ้นด้วยนะคะ อ่า ข้อที่สี่แล้ว ข้อที่ห้า ข้อที่ห้าในเคล็ดลับในการเพิ่มภูมิคุ้มกันนะคะ ก็คือการรับประทานอาหารค่ะ รับประทานอาหารนะคะ ช่วงนี้นะ อยากจะแนะนำกลุ่มที่เป็นพวกสมุนไพรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขิงข่าตะไคร้กระเพรานะคะ หรือขมิ้น ขมิ้นชันต่างๆนะคะ นำมาปรุงอาหารเนาะ สมุนไพรไทยนะคะ จะช่วยทำให้ เอ่อ จะช่วยเพิ่มลดของลด เอ่อ จะช่วยลดโอกาสการเป็นโรคหวัดได้นะคะ ทำให้การหายใจอะไรเงี้ยโล่งคล่อง เอ่อ หายใจได้อย่างดีนะคะ ก็นำมาประกอบอาหารได้เนาะ แต่สมุนไพรก็ไม่สามารถที่จะแบบ ป้องกันเชื้อโควิดได้เลย หรือว่าไม่เป็นหวัดเลย แต่มันก็คือเป็นการเสริมเนาะ เพราะว่าฤทธิ์ของสมุนไพรต่างๆพวกนี้ก็มีปริมาณน้อยเนาะ ก็คือเราทานทุกวันบ่อยๆ มันก็ช่วยทำให้เรามีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นนะคะ และอาหารอะไรอีกที่ช่วยต้านโรคนะคะ ก็คือกลุ่มพวกผักสีส้ม ผักสีเหลืองนะคะ ที่มีสารเบต้าแคโรทีนเนาะ แครอท มะเขือเทศต่างๆเนาะ ผักใบเขียวก็จะมีพวกวิตามิน ซี อี บี นะคะ พวกเนื้อสัตว์ อาหารทะเล นมถั่วก็คือเป็นโปรตีนที่ดีเนาะ ก็จะมีแร่ธาตุที่สำคัญด้วยนะคะ ก็กลุ่มพวกนี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้ ต้าน ภูมิต้านโรคนะคะ แล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกัน หลักๆง่ายๆเลยก็คือพยายามทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ โปรตีนให้เพียงพอ คาร์โบไฮเดรตก็ ถ้าจะดีก็คือเป็นคาร์โบไฮเดรตที่เป็นเชิงซ้อนเนาะ พวกข้าวซ้อมมือต่างๆนะคะ วิตามินแร่ธาตุนะคะ ก็อยู่ในผักผลไม้เนาะ แล้วก็ไขมันดีต่างๆเนาะ ก็คือรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ แล้วก็เน้นก็คือปรุงให้สุก ปรุงให้สะอาดนะคะ ถ้าจะให้ดีก็คือถ้าเราทำอาหารรับประทานเองได้ก็จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะคะ ข้อที่หกค่ะ เคล็ดลับการสร้างภูมิคุ้มกันก็คือการล้างมือให้สะอาดค่ะ อันนี้มันอาจจะไม่ได้ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน ในร่างกายได้เนาะ แต่ว่ามันจะเป็นการแบบปกป้องไม่ให้เชื้อโรคเนี่ยเข้าไปในร่างกายของเรามากกว่านะคะ เพราะว่าการล้างมือก็คือการทำให้ เอ่อ เวลาเราหยิบจับอะไรหรือรับประทานอาหารอะไรเงี้ย เชื้อโรคก็ไม่มีอยู่นะคะ ก็ทำให้ไม่ได้รับเชื้อโรคเข้าไปนะคะ หมั่นล้างมือให้สะอาด แล้วก็ป้องกันเชื้อโรคนะคะ ล้างมือให้เป็นประจำติดเป็นนิสัยเลยนะคะ อ่า สุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายนี้สำคัญมากๆในการช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันนะคะ ก็คืออาหารเสริมค่ะ คนเรานะคะอาจจะรู้สึกว่าเรารับประทานอาหารเพียงแค่ห้าหมู่ก็เพียงพอแล้ว แต่จะบอกว่าอาหารเสริมมันในยุคนี้มีความสำคัญนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราไม่สามารถที่จะได้รับอาหารได้ครบห้าหมู่จริงๆ เพราะว่าในไลฟ์สไตล์ที่เร่งรีบหรือว่าคุณค่าของอาหารต่างๆมันลดลงจากกระบวนการในการที่เราใช้ปรุงอาหารหรือว่าอาหารที่เป็นอาหารฟรีซ อาหารแช่แข็งหรืออาหารฟาสต์ฟู้ดต่างๆ ก็คือคุณค่าอาหารก็ลดลงด้วยนะคะ แล้วตอนนี้ร่างกายเราต้องการ มีความต้องการมากกว่าอาหารที่เราทานเข้าไป อย่างเช่นเราอยากเพิ่มภูมิคุ้มกันเนาะ เราอยากจะแบบให้ร่างกายเรา เอ่อ ปกป้อง มีอนุมูลอิสระ มีสารต้านอนุมูลอิสระที่มากเพื่อปกป้อง สารพิษมลภาวะหรือว่าเชื้อโรคต่างๆในร่างกาย สิ่งที่เราทำได้ก็คือการรับประทานอาหารเสริมเพิ่มเข้าไปนะคะ ซึ่งอาหารเสริมที่ดีเนี่ย ก็ควรจะเป็นอาหารเสริมที่ได้คุณภาพนะคะ มีวัตถุ คัดสรรวัตถุดิบ มีมาตรฐานในการผลิตที่สูงนะคะ ที่ได้มาตรฐานนะคะ ทำให้เราเชื่อมั่นว่าเราจะรับประทานอาหารเสริมได้อย่างปลอดภัย แล้วก็สามารถที่จะรับประทานต่อเนื่องได้นะคะ อาหารเสริมที่ดีก็จะสามารถรับประทานต่อเนื่องได้ ไม่มีผลต่อการทำงานของตับแล้วก็ไตนะคะ ซึ่งอาหารเสริมที่หมอแอนอยากจะแนะนำในช่วงที่เป็น เราอยากช่วงที่เราอยากเพิ่มภูมิคุ้มกันในตอนนี้นะคะ อันแรกก็คือตัวเห็ดหลินจือค่ะ ถ้าเราได้ศึกษานะคะ มาเราก็จะรู้ว่าเห็ดหลินจือเนี่ยเป็น สมุนไพรที่ดีในการที่จะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันค่ะ อันนี้มีงานวิจัยรองรับเลยนะคะ แล้วก็วงการแพทย์ก็ ยืนยันมีหลักฐานทางการแพทย์ที่พิสูจน์ได้ว่าเห็ดหลินจือเนี่ยช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันค่ะ แต่เห็ดหลินจือที่นำมาผลิตอาหารเสริมอะถ้า ประสิทธิภาพแล้วก็สารสำคัญที่ดีที่สุดอ่ะก็ต้องเป็นตัวสปอร์ของเห็ดหลินจือค่ะ ซึ่งมันก็มีกระบวนการในการสกัดนำมาเป็นอาหารเสริมที่ยุ่งยากด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็คือเราอย่างที่บอกว่าเลือกอาหารเสริมที่มีคุณภาพค่ะ อันแรกก็คือเห็ดหลินจือนะคะ ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันค่ะ อันที่สองก็คือกลุ่มของ เอ่ออาจจะเป็นอาหารเสริมหรือน้ำผลไม้ที่สกัดแล้วมีวิตามินซีที่เข้มข้นค่ะ วิตามินซีที่เข้มข้นก็จะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายได้นะคะ แต่บางครั้งวิตามินซีที่เราทานจากอาหารทั่วไปอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเอ่อจากจากผลไม้รสเปรี้ยวต่างๆอ่ะ บางครั้งก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้เราได้ปริมาณวิตามินซีที่มากพอที่จะช่วยปกป้อง ร่างกายให้เรามีภูมิคุ้มกันนะคะ ก็ถ้าเราเลือกรับประทานอาหารผลเอ่อ อาหารเสริมหรือน้ำน้ำน้ำผลไม้ที่เป็นสกัดเข้มข้นแล้วก็มีวิตามินซีที่สูงอ่ะก็จะช่วยทำให้เราเพิ่มภูมิคุ้มกันได้นะคะ ข้อสุดท้ายค่ะอาหารเสริมกลุ่มที่ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันอีกตัวหนึ่งนะคะ อย่างที่กลุ่มผลิตภัณฑ์ Pharmanex แล้วก็ ageLOC ที่หมอแอนเนี่ยได้ใช้แล้วก็ทำตลาดอยู่นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ Y-Span ค่ะ ซึ่ง Y-Span เนี่ยเป็นอาหารเสริมที่ทันสมัยที่สุดนะคะ ที่เขารวบรวมสารสำคัญทางธรรมชาติจากทั่วทุกมุมโลกค่ะ แล้วมาศึกษาในห้องทดลองนะคะ โดยการอ่านค่ายีนค่ะ แล้วก็พบว่าตัว Y-Span นะคะ สารสำคัญต่างๆที่มีสูตรที่ เฉพาะแล้วก็เหมาะสมเนี่ย สามารถที่จะรีเซ็ตการแสดงออกของยีน กลุ่มที่เป็น เอ่อเป็นช่วยปกป้องฟื้นฟูตุยีนได้นะคะ ซึ่ง กลุ่มยีนกลุ่มนี้ก็จะมีผลทำให้การทำงานในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันดีขึ้นด้วยนะคะ ซึ่ง Y-Span ตัวเนี้ยนอกจากคุณสมบัติในเรื่องของการเพิ่มภูมิคุ้มกันแล้วอะก็ยังมีคุณสมบัติในเรื่องของการเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระ มีคุณสมบัติในเรื่องของตัว ตัวยีนนะคะที่ทำให้เทโลเมียร์ยาวขึ้นนะคะ มีคุณสมบัติในเรื่องของหัวใจหลอดเลือดกล้ามเนื้อนะคะ ข้อต่างๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ สมองด้วยนะคะ ซึ่งคุณสมบัติของ Y-Span เนี่ยมันมีหลายๆระบบเลย เพราะว่ายีนที่ช่วยปกป้องฟื้นฟูของเซลล์ทำงานดีขึ้นนะคะ นี่ก็คือ เจ็ด เคล็ดลับนะคะที่ช่วยในการเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายค่ะ ง่ายๆใช่ไหมคะ เราสามารถที่จะเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราได้ด้วยตัวเองนะคะ การเลือกไลฟ์สไตล์ที่ถูกต้อง เลือกอาหาร เลือกอาหารเสริมที่เหมาะสมกับเรานะคะ เพียงแค่นี้เราก็จะมีภูมิคุ้มกันที่มากขึ้นด้วยนะคะ และสุดท้ายนะคะ หมอฝากไว้เลยนะคะว่าตอนนี้นะคะ วัคซีนที่เราต้องการ อาจจะยังเราอาจจะยังไม่ได้เนาะ คือเราอาจจะมีสเปคในการเลือกวัคซีนที่เราอยากได้แบบนี้ แต่ในเมื่อถ้าเรายังไม่มีโอกาสที่จะได้รับวัคซีนที่เราต้องการที่ดีที่สุดอะ แต่วัคซีนที่เรามีอยู่ตอนนี้หมอก็คิดว่าเป็นวัคซีนที่ เพียง เอ่อ ที่ ที่เหมาะสมเนาะ ที่เราจะสามารถที่จะได้วัคซีนโควิด ที่จะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันของเราในการต่อต้านเชื้อโรคโควิดได้ มันอาจจะไม่ใช่วัคซีนที่ดีที่สุดนะคะ แต่ว่าหมอว่าอย่างน้อยเราก็ยังมีเกราะ ป้องกันกำบังเจ้าเตือเชื้อโรคตัวนี้ได้นะคะ มากขึ้นกว่าเดิมแน่นอน ก็อยากสนับสนุนให้ทุกคนนะคะ ไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดกันนะคะ แล้วก็หมั่นดูแลตัวเองให้สุขภาพแข็งแรงอย่างวิธีการที่บอกไปนะคะ และอีกเรื่องนึงที่สำคัญนะคะ ก็คือเรื่องของฟ้าทลายโจรค่ะ หมอมีคำถามมาถามเยอะมากนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของฟ้าทลายโจรนะคะ จะบอกว่าฟ้าทลายโจรเนี่ยเป็นสมุนไพรนะคะ ที่ ช่วยรักษาโควิด แต่ไม่ใช่ใช้สำหรับป้องกันโควิดเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ควรที่จะทานต่อเนื่องนะคะ เราควรจะรับประทานเมื่อเราเป็นโควิดแล้ว และที่สำคัญก็คือปริมาณของฟ้าทลายโจร แล้วก็ ตัวฟ้าทลายโจรที่เราควรจะรับประทานเข้ามาเนี่ย มันควรจะได้รับการเลือกจากคุณหมอ หรือคุณหมอเป็นผู้สั่งให้นะคะ หรือว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเป็นผู้จัดให้ เราไม่ควรที่จะซื้อรับประทานเองเนาะ เพราะว่าฟ้าทลายโจรตามท้องตลาดทั่วไปอ่ะ เราก็ไม่รู้คุณภาพ ไม่รู้ปริมาณของฟ้าทลายโจรที่อยู่ข้างในนั้นนะคะ รวมถึงบางครั้งอ่ะ สิ่งที่แปลกปลอมมาใน ข้อดีของมันนะ มันก็จะมีโทษอยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ไม่นี่ไม่ไม่แนะนำให้ทานป้องกันโควิดนะคะ แต่ใช้สำหรับรักษาโควิด โดยที่ให้คุณหมอหรือว่าบุคลากรทางการแพทย์เป็นผู้แนะนำให้นะคะ แล้วทานในระยะสั้นๆเท่านั้นนะคะ ก็อยากจะฝากไว้เนาะ อยากให้ทุกคนแบบติดตามข่าวสาร แล้วก็ ศึกษาข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงให้ได้นะคะ ในยุคนี้ที่ข่าวสารมันเยอะแยะมากมายอ่ะ ยังไงก็คือเราจะต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะ เชื่อข่าวสารนั้นๆด้วยนะคะ เชื่อจากแหล่งที่มาที่ที่น่าเชื่อถือด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ Sunday Live ของหมอแอนในวันนี้ในเพจ ageLOC Healthy Expert นะคะ ก็หวังว่าจะเป็น ประโยชน์กับผู้คนที่เข้ามาฟังนะคะ ก็ถ้าฟังแล้วก็ชอบใจนะคะ ก็ติดตามกันได้ แล้วก็อาจจะแชร์ส่งไปให้เพื่อนๆนะคะ หรือว่า กดหัวใจนะคะ กดคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในอาทิตย์หน้าแล้วก็ต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีค่ะ สวัสดีค่ะ